มาแล้วครับตาล วันนี้อยู่ที่ไหนกันครับตาล เรา
อ๋อ วันนี้อยู่ภูผากาแฟค่ะ
ภูผากาแฟครับ กาแฟสดครับ เส้นทาง เอ่อ โนนดินแดงเข้าตาพระยาครับ นี่ กาแฟสดร้านตรงนี้ครับ สวยงามมาก วิวเขา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ เป็นยังไง มีที่พักมีอะไร อา ครับ นี่ครับ สั่งกาแฟสดมาแล้วครับ นี่มีหลายมุมครับ มุมถ่ายรูปครับผม เออ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปครับ ตรงนู้นก็แกกำลังทำกาแฟอยู่ อา เนี่ย
โอ้ต้นไม้สวยค่ะ
นี่ครับมีต้นไม้ นี่ อา เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังสวยมากครับ เพราะว่า ชื่อคอนเซปต์แกคือ จิบกาแฟแลเขา อา นี่ครับ เป็นมุมที่นั่งติดธรรมชาติเลยครับ เราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วข้างหลังก็จะเป็นภูเขาครับ อา มีเมฆ มีอะไร
วิวดีมาก
วิวสวย แกมีที่พักมีอะไรด้วยครับ ตรงนู้นครับ อา ที่พักที่อะไร
โอ้
อา สวยงาม
สดชื่น
สดชื่น เป็นไงตาลวันนี้ เช้า ๆ เลยเนาะมากัน
เช้าเลยอากาศดี ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง
ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งครับ ตอนนี้เราก็รอกาแฟกันอยู่ เดี๋ยวกาแฟน่าจะมา สั่งกาแฟไว้แล้วก็เดินมาดู มุมถ่ายรูปเขาสวยมากร้านเนี้ย ต้องบอกเลยว่า เบอร์หนึ่งอะ ร้านเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรารอกาแฟมาแล้วเรามาชมคลิปอีกครับ อา กาแฟมาแล้วครับผม อันนี้เป็นลาเต้ครับผม และอันนี้ก็เป็น อ่า ชาเขียว นี่ครับ ภูผาคาเฟ่ ที่พัก จิบแฟแลเขา อา และนู่นก็เป็นภูเขาครับ ขออนุญาตโฟกัสให้ดูครับ อา เป็นไง เป็นไงตาล ลองชิมดูไหม
ชิมก่อน
สักหน่อยไหม? เออ เป็นไง ถูกใจ ถูกใจ
อืม
อา
หวาน
อร่อย
กลมกล่อมแล้ว
นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลองชิมลาเต้หน่อยแล้วกัน ให้ตาลชิมดีกว่า
หือ
ให้ตาลชิมลาเต้ดีกว่า
อ้าว ชิมสองอย่างเลย
ใช่
เดี๋ยว อืม ยังไม่ได้ดูเลยกาแฟหอมมาก
หือ กาแฟหอมมาก
หอม
มีคนไม่กินกาแฟครับ
โอ้กลมกล่อมมากเลย
กลมกล่อมเนาะครับ อืม
อร่อย
อ่าเดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆก่อนครับ วิวรอบๆอ่าบรรยากาศรอบๆ ตรงนู้นจะเป็นข้างหน้าร้านครับ ทางที่เราเดินเข้ามาครับ แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่น มีโซนนั่งเล่นอยู่ตรงนู้น อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพักผ่อนตรงนี้ครับ อ่า สำหรับวันนี้พอเท่านี้แล้วเนาะตาล ลาแล้วเนาะ โอเคครับ
ลาแล้วค่ะ
ลาแล้วครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม